สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมว่าอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 28 ธันวาคม 2513 วันนี้ มีโอกาสเดินทางมาเจาะน้ำบาดาลเนี่ยที่จังหวัดลพบุรีอันนี้ก็อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีครับผมอันนี้ก็เจาะเสร็จแล้ว เจาะลงไปที่ 34 เมตร ปรากฏว่าน้ำดีมากครับผม บริเวณใกล้เคียงแถวๆนี้เขาก็เจาะกันเป็น 70-80 แหละ แต่ว่าทางเราก็เหมือนเดิมครับผมมีอุปกรณ์ที่เราเพียบพร้อม ก็ได้เปรียบหน่อยเรื่องการหาน้ำก็ประมาณนี้อันนี้เป่าน้ำอยู่ ครับผมวันนี้มาตอบปัญหา ให้แก่หลายๆคนที่อยากจะเจาะน้ำบาดาลใหม่หรือกำลังคิดอยากจะเจาะที่อยากจะจ้างช่างไปเจาะน้ำบาดาล ทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าน้ำในบาดาลเราที่เขาเจาะเนี่ย มีน้ำมากหรือน้อยครับผมเราดูดยังไงวิธีการเช็คเป็นแบบไหน วันนี้เบื้องต้นแล้ววิธีเช็คเบื้องต้นก็คือ นี่ประมาณนี้เลยครับผมตอนนี้ช่างผมกำลังเทสอยู่เนี่ยวิธีเช็คน้ำก็คือลมเป่า ถ้าเราเจาะรถแอร์เราใช้ลมเป่าเนี่ย เป่าแล้วก็วางท่อเมนเนี่ยกักน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็ดูว่า น้ำที่ไหลออกท่อเมนของเราอ่ะ มันจะได้ขนาดไหน นั่นหมายถึงว่าเวลาเราดูดน้ำบาดาลใช้ปั๊มดูดจริงมันก็จะได้น้ำที่ไม่ขาดไม่แคลนเราจะรู้ระดับน้ำเราเลยแบบนี้ครับผมเนี่ย ประมาณนี้ ครับผมวิธีการเช็คบ่อบาดาลเบื้องต้นเนี่ย เวลาเราจ้าง คนไปเจาะน้ำให้นะเราอยากรู้ว่าน้ำเราเนี่ยจะมีมากมีน้อยวิธีการเช็คนะครับผม อย่างถ้าเราจ้างรถแอร์ไปเจาะเนี่ยวิธีการให้เขาเป่าลมให้แบบเนี้ย แล้วเราก็กักเป็นเขื่อนตรงเนี้ยไว้ แล้วก็ฝังท่อ สมมุติว่าอันเนี้ย ผมฝังท่อ4 นิ้วไว้นี่ตรงเนี้ยผมจะฝังท่อ4 นิ้วไว้ เห็นไหมน้ำมันจะไหลออกตลอดไม่มีการหยุด หมายถึงตรงนี้น้ำดีนี่ดีมากเนี่ยเราก็จะมาดูน้ำที่ไหลออกปลายท่อ ว่ามันขาดมันหายไปไหมอย่างตรงนี้มันไหลอยู่ตลอดเลยท่อ4 นิ้ว มันไม่เต็มหรอกครับผมเพราะว่าน้ำมันกระจายวิธีการนี้เป็นวิธีการเช็คน้ำบาดาลเบื้องต้น เราจะได้ไม่เสียรู้คนเจาะว่า บางทีเนี่ยหลายๆท่านโทรมาบอกว่าคนเจาะบอกน้ำเยอะแต่คนไปติดโซลาร์เซลล์ไม่มีน้ำแน่วิธีการเบื้องต้นครับผมเช็คแบบนี้เลยวางท่อทำเขื่อนให้มันตรงนี้เราอยากรู้สมมติว่าน้ำเรามีประมาณนิ้วครึ่ง เราก็วางท่อเมนนิ้วครึ่งเนี่ย วางตรงนี้เป็นท่อเมนนิ้วครึ่งเราเช็คดูสักประมาณ1 ชั่วโมงเนี่ยให้เขาเป่าให้เราดูสักประมาณ1 ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าระดับน้ำที่ขึ้นมาเนี่ยเราจะมีปริมาตรไหนครับผมก็ถือว่าเป็นการเช็คเบื้องต้นที่หลายๆคนเนี่ย ยังไม่รู้อันนี้ผมแนะนำให้สำหรับชาวเกษตรกรเลยนะครับผมเนี่ยจะได้ไม่เสียรู้พวก สำหรับคนไหนที่เจาะบาดาลจะได้ไม่เสียรู้กัน ครับผมเช็คแบบนี้เลย ถ้ามัน1 ชั่วโมงไม่ขาดไม่หายไปไหนเนี่ยจ่ายตังค์เขาได้เลยแบบนี้ครับผม วันนี้ผมก็เดินทางมาเจาะอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดนครราชสีมา อย่างบ่อนี้มันเจาะลึกลงไป 34 เมตร หน้า 6 นิ้วตลอดครับผมตัวนี้ผมจะลงติดตั้งปั๊มบาดาลด้วยตัวนี้ผมจะลงปั๊ม submerse 3แรงท่อออก 3 นิ้ว แต่ว่าผมจะติดตั้งภายในวันพรุ่งนี้เพราะว่าวันนี้ก็ค่ำแล้วครับผมเนี่ย บรรยากาศก็ประมาณนี้เนี่ยเป็นทีมงานเจาะผม อันนี้น้ำออกตอนนี้เราเช็คน้ำได้ประมาณ 25 นาทีแล้ว นี่ครับผมวิธีการเช็คน้ำเบื้องต้นทำแบบนี้ครับผมจะได้ไม่เสียรู้คนที่เจาะบาดาลลักไก่โกหกเนี่ยเช็คแบบนี้เลยฝังท่อกั้นเขื่อนทำเมนให้มัน เราก็จะรู้ระดับน้ำเบื้องต้นของเรา ว่าน้ำในบ่อบาดาลเราจะมีระดับไหน มากหรือน้อยขาดไม่ขาดนี่รู้เลยนะครับเนี่ย ครับผมวันนี้ก็ จะมาเสนอนะครับผมเบื้องการเช็คน้ำเบื้องต้นให้สำหรับชาวเกษตรกรคนไหนที่อยากจะรู้ระดับน้ำ น้ำเรามีมากมีน้อยและหลายคนโทรมาสอบถามผมเยอะมากเหลือเกินครับผมว่า น้ำเรามีมากมีน้อยช่างคนเขาเจาะเขาบอกว่ามีเยอะเนี่ยครับวิธีเช็คเบื้องต้นง่ายๆครับผมไม่ใช่เรื่องยากวิธีเช็คน้ำ ทำอย่างผมบอกทำเขื่อนตรงนั้นฝังท่อเมนไว้ตรงนั้นแล้วก็ดูให้เขาเป่าให้แบบนี้แล้วก็ดูน้ำที่ไหลออกจากปลายท่อเมนแบบนั้นว่า มันจะไหลเต็มท่อนิ้วครึ่งไหมเต็มท่อ2 นิ้วไหมตลอดเวลาไหมอย่างเงี้ยผมเป่าไปเป็นครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย น้ำไม่มีขาดไม่มีหายน้ำเยอะมากครับผมเนี่ย สำหรับคนไหนอยากเจาะบาดาลนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ผมอำนาจโซล่าเซลล์คิวรู้สึกว่าค่อนข้างว่าจะรับงานไว้เยอะนะครับผมก็ขออภัย FC หลายๆคนด้วยที่โทรมาถามอยากเจาะบาดาลกับผมอำนาจโซล่าเซลล์เนี่ย ก็บางทีรับคิวงานไว้เยอะเลยครับผมก็บางทีมันก็ไม่ได้ไปเจาะให้ก็ขอโทษด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม